งานนี้ถึงกับเลือดตกยางออก บอกได้ไหมว่าไปโดนอะไรมา ตกลงวันนี้เป็นวันของนายคนเดียว แต่งกายดีไม่มีทีท่าว่าจะเป็นขอทานได้ ไปกินไปเที่ยวเหลาไหนมาล่ะ ถึงเมาจนได้เลือดขนาดนี้ เรียกว่าหล่อขั้นเทพแต่หมดสภาพเลยนะคุณพี่ นี่คือเหตุผลที่เราท่านมีใจเมตตาโอบอ้อมอารีทำให้มีคนที่ร่างกายดีๆที่สมบูรณ์มานั่งขอเงิน ทุกๆคนที่เป็นผู้ให้ก็ควรดูให้ดีก่อนนะครับว่าผลที่ท่านให้ทานไปแล้วก็จะอยู่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ กับสภาพที่เมาพูดจาไม่รู้เรื่องใครเดินผ่านไปผ่านมา กลิ่นเหล้าก็โชยคลุ้งไปทั่ว เจ้าหน้าที่เศรษฐกิจก็ต้องคอยมาไล่ไม่ให้มานั่งขวางทางเดินเท้า พอคล้อยหลังไปก็กลับมากันใหม่อีก เมื่อมีคนให้เงินง่ายๆก็จะมีคนมานั่งขอเพิ่มขึ้น นี่ขนาดร่างกายก็ครบ32ประการยังไม่ยอมทำมาหากินกลับมาสร้างปัญหาให้สังคม มาหมอบราบกับพื้นขวางทางเดินบนสะพานลอย เห็นแล้วก็ไม่มีใครอยากให้หรอกครับ ทีมงานอย่าทำก็ขอบอกผู้ใจบุญว่าถ้าจะให้ทานใครก็ขอให้มองกันดีๆเพราะว่าตัวอย่างที่เห็นหมอบราบกับพื้นเนี่ย เมาแล้วนะครับเมาเพราะได้เงินจากการขอทาน ถ้าท่านหยิบยื่นให้อีกมีหวังเมาได้ถึงเช้าแน่ๆเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าฉลองหนักเกินกับเงินที่ขอทานมาได้ งานนี้ต้องเดือดร้อนกู้ภัยที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล แทนที่จะได้ทำงานช่วยเหลือผู้อื่นต้องมาเสียเวลากับขอทานที่เมาบนสะพานลอย เคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ผู้ที่มีใจโอบอ้อมอารีจะทำบุญทั้งทีขอให้ดูดีๆก่อนหยิบยื่นให้ ส่วนคนที่จะยึดอาชีพขอทานอย่างเดียวทั้งที่ร่างกายสมบูรณ์ดีบอกตรงๆว่าอย่าทำ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมลอย่าทำ tv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี